พระอาทิตย์ขึ้นครับเดินทางกันอีกหนึ่งวันนะครับตอนนี้ก็ อยู่เกือบถึงขอนแก่นแล้วนะครับวันนี้เซลต้นเนี่ย พาเจ้าคันนี้นะครับเกรด Z เกียร์ออโต้ไปส่งให้กับลูกค้าที่จังหวัดอุดรธานีครับตอนนี้ก็เดินทางออกกันมาตั้งแต่ตีห้านะนี่หกโมงกว่าก็จะถึงขอนแก่นแล้วเอ้ยประมาณเจ็ดโมงประมาณเจ็ดโมงตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงแล้วนะครับสวยมากคันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถคันหนึ่งที่แบบเซลต้นทำให้ลูกค้าแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย คันนี้สวย นะครับ นี่เป็นเกรด Z เกียร์ออโต้นะครับแล้วก็ กระบะ liner เนี่ยใส่ให้นะเพราะลูกค้าอยากได้แบบไม่มีขอบก็เลยสั่งเป็นตัวกระบะ X Series นะครับของ Isuzu แท้นะครับเบิกจากโรงงานมาติดตั้งให้ นะครับสวยมาก ดูแน่นๆเต็มๆนะใครชอบทรงนี้สไตล์นี้ครับล้อสวยๆ นะครับก็ลูกค้าอยู่อำเภอ พิบูลรักษ์นะครับพิบูลรักษ์เอ้ย ถ้าเซลต้นจำชื่อไม่ผิดนะพิบูลรักษ์ ก็คิดว่าน่าจะถึงบ้านลูกค้าเนี่ยประมาณสิบโมงกว่าๆนะครับหรืออาจจะไวกว่านั้นเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าวันนี้ที่เดินทางมารถก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับวันนี้วันที่สิบเก้าเนาะก็เดี๋ยวเราเอาเจ้าคันนี้ไปส่งแล้วก็ถ่ายคลิปดูบรรยากาศในวันนี้กันครับผม ลูกค้าบอกว่า พอเห็น อนามัยแล้วบ้านลูกค้าจะอยู่ ซ้ายมือตรงปั๊มน้ำมันหยอดเหรียญเดี๋ยวผมหาปั๊มก่อนนะ นี่ ปั๊มน้ำมันหยอดเหรียญเจอแล้วครับเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเข้าไป ดูซิว่าบ้านลูกค้าวันนี้ของเรา หลังตรงไหนกัน พี่ปาโมดก็นี่ครับขับรถตามหลังมา หล่อมากนะคันนี้แบบมองไกลๆล้อเต็มซุ้มพอดีสวยมากครับ เดี๋ยวเซลต้นหาบ้านลูกค้าก่อน ลูกค้าบอกให้ตรงไปเลย นี่หรือเปล่า ลูกค้าออกมายืนรอ อ่ะใช่ด้วยครับ เดี๋ยวเรา ให้พี่ ปราโมทขับขึ้นบ้าน แล้วเราจอดข้างนอก ชึบ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ตรงนี้เนาะพี่เนาะโอเคครับพี่โมดเอาเอาหน้าเข้าหรือถอยหลังเข้าครับ เอาหน้าเข้าเนาะ ถึงบ้านลูกค้าแล้วครับวันนี้ เต็มบ้านเลยรถคันใหญ่ <laughs> ตอนนี้พี่ขับเป็นหรือยังครับสวัสดีครับ
ก็ไปหัดเรียนแล้วล่ะ
อ๋อไปเรียนแล้วใช่ไหมมีใบขับขี่ใช่ไหม
นี่ค่ะ
อ๋อโอเค เดี๋ยวผมอธิบายการใช้งาน
แต่ฟังก์ชันข้างในยังไม่
ได้เดี๋ยวผมอธิบายการใช้งานอีกทีหนึ่ง อันเนี้ยอ่าที่มันเป็น อ่าเม็ดเม็ดอย่างเงี้ยมันคือผมมาฉีดยาง ฉีดเคลือบเงายาง แล้วเวลาวิ่งมาเลยแบบน้ำอาสารเคลือบมาเลยกระเซ็นแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพอล้างก็ปกติ
จ้ะ
นะครับ นะครับ เดี๋ยวพี่ขึ้นนั่งด้านบนได้เลยนะครับ อ่าตัวเบาะเนาะตัวนี้จะเป็นตัวปรับเอนนะครับพี่ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวยกขึ้นยกลง้
จ้ะ จ้ะ โอ
นะครับ
เอายกขึ้นยกลงตัวนี้
ใช่ครับ ปรับเอนตัวหลัง
จ้ะ
แล้วก็เลื่อนเบาะไปหน้าไปหลังเนี่ยที่เหล็กด้านหน้าตัวนี้ นะครับ
จ้ะ
อ่า ส่วน ระบบไฟฟ้าเนาะกระจกขึ้นลงสี่บาน
จ้ะ
ตัวนี้ตัวล็อกประตูปลดล็อกประตู
จ้ะ
ตัวนี้ตัว พับกระจกไฟฟ้า ตัวกระจกมองข้างเนาะ
จ้ะ
ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวปรับ สมมุติพี่จะปรับกระจกบานขวา พี่หมุนตัวนี้มาทางขวาก่อน
อ๋อจ้ะ
แล้วโยกเอา โยกซ้ายโยกขวาขึ้นลงตามทิศทางเนาะ
จ้ะ อ๋ออยู่ จ้ะ
นะครับ ถ้าไม่ใช้เราก็บิดตัวนี้มาตรงกลาง
จ้ะ
นะครับ ตัวนี้ไฟหน้าปรับสูงต่ำก็คือปกติไฟหน้ามันจะต้องชี้อยู่ที่เลขศูนย์อยู่แล้วก็คือเป็นค่ามาตรฐาน
จ้ะ
แต่บางทีถ้าเราบรรทุกของหนักกระทรงกระสอบข้าวสารอย่างเงี้ย แล้ววิ่งตอนคืนไฟมันสูงไปใช่ไหมครับ
จ้ะ
พอหน้ามันลอยเราก็ปรับไฟให้เขาค่อยๆหักลงมาได้ตามระยะที่เราดูแล้วมันเหมาะสมเนาะ
จ้ะ
นะครับ ตัวนี้เป็นระบบป้องกันการลื่นไถลออกตัวล้อฟรี ตัวนี้ไม่ต้องกดทำงานใดๆ เวลาสตาร์ทรถมาปุ๊บเขาจะทำงานให้เองอยู่แล้ว พูดง่ายพี่ไม่ต้องยุ่งก็ได้ตัวนี้
อัตโนมัติ จ้ะ
แต่กรณีที่เราขับรถไปแล้วติดลม
จ้ะ
ล้อน่ะมันจะไม่หมุนฟรี เพราะว่าระบบตัวนี้มันจะทำงานมันพอมันรู้ว่าล้อจะหมุนฟรีใช่ไหมครับ เขาจะตัดกำลังเครื่องยนต์ออก นะครับ เพราะว่ามันเป็นระบบป้องกันการลื่นไถลหรือระบบป้องกันออกตัวล้อฟรี
จ้ะ
สมมุติเราไปอยู่ในสถานการณ์นั้นจริงๆที่รถติดลม เราถึงจะต้องค่อยกดตัวนี้แช่เพื่อปิดระบบ
จ้ะ
นี้เวลาเรากดแช่ปุ๊บมันก็จะขึ้นสัญลักษณ์รูปรถตัวนี้ที่หน้าปัดเรือนไมล์
จ้ะ
นะครับ เป็นสัญลักษณ์สีส้มเนาะ
จ้ะ
ส่วนตัวนี้นะครับมันของเราเนี่ยเป็นเครื่องตัวใหม่เครื่องยูโรห้านะครับ เวลาที่เราขับไปเนี่ยอ่าแล้วไอเสียเนี่ยมันสะสมในท่อเยอะ เขาจะทำการบำบัดไอเสียให้เอง โดยปกติจะทำการบำบัดอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ
จ้ะ
แต่ถ้าสมมุติมันมีบางครั้งที่อาจจะขึ้นไฟโชว์หรืออะไรต่างๆนะครับ ที่จะทำให้เราต้องกดปุ่มตัวนี้เพื่อให้เขาทำงานเองเนี่ย นะครับ ก็อาจจะมีโอกาสแต่ก็คือโอกาสน้อยที่เขาจะเราจะต้องกดตัวนี้เพื่อให้เขาบำบัดไอเสียด้วยตัวเอง
จ้ะ
ทีนี้ถ้าพี่เห็นไฟสัญลักษณ์ตัวนี้ขึ้นที่หน้าปัดเรือนไมล์เมื่อไหร่เนาะ
กด
เป็นอาจจะเป็นสัญลักษณ์กระพริบหรืออะไรก็แล้ว แต่ถ้าจังหวะนั้นพี่สงสัยให้ดูข้อมูลด้านบนตัวนี้ สำหรับระบบตัวนี้เขาจะมีข้อมูลด้านบนบอกที่ตัวนี้ ว่าตอนนั้นที่โชว์เนี่ยโชว์เนื่องจากอะไร
จ้ะ
อ่า เป็นการทำงานอยู่หรือเปล่า หรือว่าทำงานไม่สมบูรณ์เราต้องกดเอง เราก็ดูตรงนี้อีกทีหนึ่งก็ได้แต่โดยปกติแล้วจากที่
จ้ะ จ้ะ
อ่าผมเห็นเห็นมาโดยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยขึ้น เขาจะทำงานเองอัตโนมัติอยู่แล้วเนาะ
จ้ะ
นะครับ รถของเราเป็นเกียร์ออโต้เขาจะมีระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัติ ก็คือสัญลักษณ์ตัวนี้ พูดง่ายๆว่าทุกครั้งที่พี่สตาร์ทรถมา ถ้าเรากดปุ่มตัวนี้ปุ๊บ มันจะมีสัญลักษณ์ตัว A ขึ้นนะครับ ตรงหน้าปัดตรงนู้นเนาะ
จ้ะ
ถ้าขึ้นแบบนี้หลังจากสตาร์ทรถจะไม่ดับ
จ้ะ
แต่ถ้าสมมุติพี่สตาร์ทมาแล้วไม่กดรถจะดับ เวลาติดไฟแดง แต่เวลาที่ดับเราไม่ต้องกังวล เวลาเราถอนเท้าออกจากเบรก เขาจะสตาร์ทขึ้นให้เองอัตโนมัติเนาะ
จ้ะ
แต่ถ้าดับก็ให้รู้ว่าเป็นเพราะระบบนี้นะครับ ไม่ได้มีปัญหาใดๆอ่าทีนี้ในส่วนของเกียร์เนาะพี่เนาะ เกียร์ก็จะมี P R N D ก็คือ P เกียร์จอดเนาะครับ R ก็คือเกียร์ถอย
ไป
N ว่าง
ว่าง
D
เดินหน้า
เดินหน้านะครับ ก็ดึงลงมาปกติ อ่ะเดี๋ยวพี่ลองเหยียบเบรกแล้วลองเข้าเกียร์ดูนะครับ เลื่อนเบาะไปข้างหน้าก่อนไหม
จ้ะ
ครับผม อ่า ทีนี้พวงมาลัยถ้ามันใกล้ตัวพี่เกินไปใช่ไหมขออนุญาตนะครับ
จ้ะ
ดึงตรงนี้ลงปุ๊บ อ่ะพี่ดันพวงมาลัยออกไปนิดนึง ดันไปข้างหน้า อ่า มันสามารถดึงเข้าดึงออกได้
อ๋อเราปรับตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็
อ่า แล้วก็ดึงขึ้นมางัดลง งัด งัดขึ้นมาครับ เพื่อล็อก อ่า จับ อ่า เดี๋ยวผมช่วยจับ โอเคครับ อ่า พวงมาลัยเนี่ย เราจะปรับสูงต่ำดึงเข้าดึงออกได้ นะครับ นี้ อ่ะ พี่เหยียบเบรกแล้วลองเข้าเกียร์ดูเนาะ อ่า พี่ดึงมาเกียร์ D ครับ ทีนี้สิ่งหนึ่งที่ผมกำลังจะบอกพี่ว่า เวลาพี่เข้าเกียร์มาเนี่ย สิ่งที่พี่สังเกตเห็น พี่จะไม่รู้ว่าเกียร์มันอยู่ที่ตำแหน่งอะไร ฉะนั้นต้องดูที่หน้าปัดเรือนไมล์เป็นหลักเนาะว่าเกียร์อยู่ที่ตำแหน่งอะไร
เอ็น
ใช่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวถ่ายรูปด้านหน้านะครับ เดี๋ยวพี่ถืออันนี้เนาะ
ไอ้ไม่ยืนทางนี้
เดี๋ยวยืนฝั่งละสองคนก็ได้ครับ โอเคครับ
แม่ไปยืนทางน้ำยา
เดี๋ยวแม่ขยับไปทางซ้ายอีกนิดครับ อ่ะไปทางนี้ครับแม่ไปทางนี้ อ๋อทางซ้ายมือผม โอเคแม่ขยับออกนี้ครับ อีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกเยอะๆเลยครับแม่ อีกนิดนึง ของพี่ขยับมาทางนี้ครับ อีก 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 อีกได้ไหมครับ อีกนิดนึง อีกนิดนึง โอเค
เห็นมันมีรถ
โอเคครับ มองกล้องนะครับ ยิ้มนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ถ่ายรูปรับรถ ส่งมอบรถเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะถอยรถเก็บให้ลูกค้าเลยนะครับ สวยมากนะทุกคนแบบเต็มบ้านเลย ใหญ่เต็มโรงจอดรถเลย ใหญ่เต็มโรงจอดรถเลยครับพี่
รถคันใหญ่ เออที่เป็น ไม่บอกอยาก
ผ้าคลุมรถอะไรพวกนี้ผมใส่ไว้ให้ในรถหมดแล้วนะครับ
จ้ะไอ้พวกแม่แรง
พวกแม่แรงก็อยู่ในรถอยู่หลังพนักพิงเบาะหลังครับ เรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวพี่ลองใช้งานดู ถ้าสงสัยอะไรตรงไหนยังไงเดี๋ยว ทักหาผมนะ เดี๋ยวผมทำคลิปวิดีโออุปกรณ์การใช้งานส่งให้อีกทีถึงละกัน
จ้ะ
โอเค ไปถ้างั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตขอตัวก่อนเลยเนาะ
ครับผมครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ไปเดินทางต่อไป
ครับผม
ครับ
ดี